ขบวนการเด็กซุ่มซ่องสุมความรู้ ทุกคืนวันเรานั่งดู VCD ormschool
บวก v3 subject บวก will บวก shall บวก have บวก v3 มี2เงื่อนไขเท่านั้นนะฮะ แล้วก็รูปประโยค basic มากๆ วิธีการทำให้เป็นปฏิเสธกับคำถามก็ basic เช่นเดียวกันทำไงฮะ ก็ถ้าเป็น ปฏิเสธทำไงฮะ นะพี่เขียนสั้นๆนะเขียนบิ๊บๆปฏิเสธเราก็เติม not ลงไประหว่าง will กับ shall คำถาม ทำไงฮะ เอา will กับ shall ขึ้นประโยค โอเคนะ ถ้าปฏิเสธเอา not ใส่ลงไประหว่าง will shall และก็ have เอาไว้ตรงนี้ตรงกลาง เนอะแต่ถ้าเป็นคำถามเอา will กับ shall ขึ้นประโยค จบเลยเนอะ tense นี้พี่ก็ไม่อยากให้มันใช้เวลานานนะพยายามใช้เวลาให้มันสั้นๆที่สุดเนอะเพราะว่า เนื้อหาไม่ยากนะครับรูปประโยคก็ค่อนข้างง่ายเนอะ รูปประโยคง่ายไหมง่ายจะตายข้างหน้าเป็น future ข้างหลังเป็น perfect แค่นี้เอง เนื้อหาไม่ยากรูปประโยคไม่ยากเงื่อนไขมีแค่2ข้อ โอเคเนาะ เงื่อนไขมี2ข้อนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่อยากใช้เวลาเยอะก็ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคยัง โอเคแล้วเนาะ ลักษณะของมันก็จะค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะครับและถ้าสมมติน้องเข้าใจแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไร11 tense ผ่านไปเร็วไหม เร็วมากๆแล้วเราก็จะจบใน tense ที่12โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติน้องผ่านมาแล้วทั้งหมด11 tense นะครับก็ตบมือตัวเองดังๆแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็ทบทวน11 tense ที่ผ่านมาอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรจัดแจงให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ เตรียมตัวไปที่ tense 12เลยนะฮะถ้าตรงไหนฟังยังไม่เข้าใจพี่พูดเร็วไปหรือยังงงหรือเราต้องการจะทบทวนอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะผ่านไป tense ต่อไปก็กลับไปทบทวนซะนะครับนะก็ฟังอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นไปได้นะก็ใช้เวลาแค่สั้นๆเอง10กว่านาทีถ้าฟังอีกรอบหนึ่งผ่านแล้วทุกอย่างเคลียร์ไม่มีอะไรขัดข้องไม่มีอะไรข้องใจทุกอย่างโอเคก็ เท่ากับว่าเราก็สแตมป์ตานะฮะแล้วก็ผ่าน tense นี้ไปได้อีก1 tense นะครับแล้วก็เราคงจะไปเจอกันที่ tense ต่อไปได้เลยนะครับ โอเคนะ ถ้าน้องพร้อมแล้วนะครับก็ จบ tense นี้นะครับสวัสดีครับเจอกันที่ tense ต่อไป นะครับ มากันเลยดีกว่าน้องๆครับ เอาเลย เอานะ เรายังอยู่ในเรื่อง tense นะฮะ พร้อมเรียนนะครับ นี่คือ tense อะไรครับ tense สุดท้ายนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย อยู่ในเรื่อง tense แล้วเราก็ก้าวล่วงข้ามพ้นนะฮะ มาจนถึง tense สุดท้ายฝ่าฟันมาจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าน้องๆตั้งใจเรียนมากนะครับ ถ้าผ่านมาจนถึง tense ที่ 12 ได้เก่งมากๆเลย ถ้าสมมติว่าผ่านมาถึง tense นี้ได้ แล้วก็จบ tense นี้หมดสิ้นแล้วครับ บ่วงกรรมเรื่อง tense ของเราเนาะเพราะฉะนั้น tense ที่ 12 นะครับ น้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เตรียมความตั้งใจเรียนของเราให้พร้อมนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะใช้เวลาสั้นๆของเรานะครับ ในการเรียน tense สุดท้ายก่อนจะจบตรงนี้ให้เรียบร้อย ถ้าสมมติพร้อมแล้วนะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า tense สุดท้ายนี้พี่จะใช้เวลาสั้นๆ ประมาณไม่ถึง 10 นาทีเนาะ tense เมื่อกี้ใช้เวลา 10 กว่านาทีนิดๆนะครับ tense นี้ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีเท่านั้น เพราะว่าเป็น tense ติ่งเหมือนกันครับ เป็น tense ติ่ง tense นี้นะครับ เอ่ยชื่อขึ้นมาน้องก็จะบอกว่าเหมือนกับใน present tense กับ past tense เลยก็คือ future perfect con ครับเนาะ future perfect continuous tense เห็นนะเห็นไหม future อนาคต perfect สมบูรณ์ continuous ต่อเนื่อง พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่สมบูรณ์และต่อเนื่องเนอะนี่ตัว S เนอะตัวสุดท้ายค่อนข้างจะพิการนะครับเป็น tense สุดท้ายแล้วครับ tense ที่ 12 ของเราแล้วก็เป็น tense ติ่งอีก tense หนึ่งหมายความว่าต่อยอดมาจาก tense ตะกี้มีเนื้อหาไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ ต่างกันนิดเดียวเนอะไม่ใช่ว่าไม่ต่าง ต่างกันต่างกันแค่นิดเดียวแล้วก็ง่ายมากๆเป็น tense ติ่งนะครับ ใช้เวลาสั้นๆเองนะครับ มี present perfect con ก็มี past perfect con แล้วก็ต้องมี future perfect con ด้วยนะครับ วิธีการใช้ของมันก็บอกว่าอะไรฮะ ดูรูปประโยคก่อน รูปประโยคของมันนะครับ ก็จะเป็นอะไร ประธาน เนาะบวก will หรือ shall อ่ะเอา shall หรือ will ก็ได้อ่ะ แล้วก็บวก have บวก been นะโอเคไหมบวก v เติม ing โอ้โห สุดยอดนะ มันบวกกันหมดเลยฮะน้อง มันเอาทุกอย่างมาคละกัน มันเอา subject นะฮะ บวก shall หรือ will ซึ่งเป็นรูปของอะไรฮะ รูปของอนาคตนี่ไง subject บวก shall หรือ will อันนี้รูปอนาคต บวกด้วย have และ been have และ been เป็น perfect นี่ future เห็นปะ future perfect continuous เห็นไหมสามส่วนสามส่วน future perfect ดูดิ สุดท้ายก็เป็น ving ก็เป็น con เห็นไหม รูปประโยคมันต้องจำนะฮะรูปประโยคตัวนี้เนื่องจากเป็น future perfect con ซับซ้อนนะ รูปซับซ้อนคือตัวรูปประโยคเนี่ยซับซ้อนแต่เงื่อนไขการใช้ไม่ซับซ้อนเพราะเงื่อนไขการใช้ของมันก็คือ ใช้ในการเล่านะฮะ ใช้ในการเล่าเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์อะไรฮะ เงื่อนไขข้อที่2ของ tense เมื่อกี้ เงื่อนไขข้อที่2ของ tense เมื่อกี้ก็คือ tense future perfect เงื่อนไขข้อที่2ของมันก็คืออะไรฮะใช้บอกเล่าเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในอดีตก็ดีหรือเกิดขึ้นณปัจจุบันก็ดีและยังดำเนินเรื่อยไปแล้วเราก็คาดว่าน่าจะมีจุดสิ้นสุดอยู่ใน อนาคตช่วงใดช่วงหนึ่ง แต่นี่เราใช้ have been เพิ่มเข้าไปเพื่อเน้นความต่อเนื่องของ เวลา ใช่บอ ใช่ไหม เพราะนั้นพี่เลยบอกว่ายากไหมล่ะมันก็ไม่ได้ยากเลยเพราะว่ามันทำไมฮะมันก็แค่เล่า เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้น ต่อเนื่อง นี่นะดอกจันที่กำลังต่อเนื่องนะเกิดขึ้นต่อเนื่อง นะ และ มีจุดจบ อยู่ใน อนาคต ช่วงใด ช่วงหนึ่ง โอเคไหม เหตุการณ์ที่นี่ไงเงื่อนไขมันแค่นี้มันคือเงื่อนไขข้อที่2ของ tense future perfect ก็คือ tense เมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะมันเล่าถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องและมีจุดจบอยู่ในอนาคตช่วงใดช่วงหนึ่ง เกิดขึ้นวันนี้ฉันป่วยตั้งแต่วันนี้หรือป่วยตั้งแต่เมื่อวานก็ดีแล้วก็น่าจะหายที่สัปดาห์หน้า โอเคปะ คือฉันป่วยฉันไม่สบายอาจจะไม่สบายเมื่อเช้าหรือไม่สบายเมื่อวานก็ได้เนอะหรือเพิ่งจะไม่สบายแล้วเราก็คาดการณ์ว่า ยังไม่น่าจะหายวันนี้แต่น่าจะหายประมาณสัปดาห์หน้าเนอะแต่ เราเน้นความต่อเนื่องของเวลาไปด้วยคือสัปดาห์หน้าแน่ๆแล้วก็ป่วยตลอดจนถึงสัปดาห์หน้าแน่ๆโอเคไหม แบบเศร้าเลยอะไม่ได้หายวันนี้หายสัปดาห์หน้าแน่ๆโอเคปะ โอเคนะมันก็คือเงื่อนไขข้อที่2ของ tense ตะกี้นี้นี่ใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรเลยก็เงื่อนไขเมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราเน้นแค่ความต่อเนื่องว่า น่าจะหายสัปดาห์หน้า โอเคไหมสัปดาห์หน้าชัวร์ๆป่วยแน่ๆป่วยเป็นอาทิตย์สัปดาห์หน้าถึงหายโอเคนะ เน้นความต่อเนื่องของเวลาเฉยๆโอเคนะครับเพราะนั้นก็อาจยกตัวอย่างเป็นสักหนึ่งประโยคเช่น ก็เอาอย่างเงี้ย By next week ภายในสัปดาห์หน้านะครับI shall have been recovering เห็นนะ เห็นนะ recovering from illness ก็คือเห็นไหมประโยคคล้ายๆกับ tense เมื่อกี้เลยที่ยกตัวอย่างมา by next week หรือ within next week นะหรือ within ก็ได้เนอะเปลี่ยน by เป็น within ภายในสัปดาห์หน้าหรือในช่วงเวลาสัปดาห์หน้า I shall have been recovering ฉันจะหายจากอาการป่วย โอเคไหม คือฉันคงจะป่วยเป็นอาทิตย์อะฉันคิดแล้วนะฉันคิดไปคิดมาคงป่วยเป็นอาทิตย์อะก็คงจะป่วยถึงอาทิตย์หน้างั้นก็เลยพูดอย่างนี้ออกมาโอเคไหม By next week I shall have been recovering from illness นะครับ มันไม่ยากนะ tense นี้ก็เป็น tense ติ่งนะฮะจำรูปประโยคให้ได้รูปประโยคซับซ้อน subject บวก shall บวก will นะ subject บวก will บวก shall บวก have been บวก being โอเคนะ ท่อนแรกเป็น future ท่อนต่อมาเป็น perfect ท่อนสุดท้ายเป็น con จำรูปประโยคให้ได้ เพราะว่ายากตรงรูปประโยค นะแต่เงื่อนไขยากไม่ยากไม่ยากเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำไมฮะ เกิดขึ้นต่อเนื่องและมีจุดจบอยู่ในอนาคตช่วงใดช่วงหนึ่งเน้นที่คำว่าต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะเป็นความต่อเนื่องของเวลาถ้าป่วยวันนี้และน่าจะหายสัปดาห์หน้าแปลว่าป่วยทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงสัปดาห์หน้าไม่มีวันไหนหยุดป่วยเลย โอเคนะก็จะเป็นรูปประโยคนี้โอเคนะ By next week นะฮะ I shall have been recovering from illness โอเคนะ โอเคปะครับก็ไม่ยากเนอะนะอีกตัวอย่างหนึ่งแถมแล้วกันมีคนเรียกร้อง <laughs> นะบางคนบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ยากอะพี่แต่อยากเห็นตัวอย่างโอเคนะมีคนเรียกร้องมานะจริงๆพี่เรียกร้องเองนะฮะ <laughs> สมมติงี้ฮะ by next term แล้วกัน อะไรฮะในเทอมหน้าในเทอมหน้าเนอะในเทอมหน้าwe นะ shall have been finishing the lesson ภายในเทอมหน้า พวกเรา shall have been finishing พวกเราน่าจะเรียนจบ น่าจะเรียน จบจบอะไรฮะจบบทเรียนนี้ โอ้โหเรียนกันเป็นเทอมเลยนะ ฮะเรียนกันเป็นเทอมก็คือทำไม เทอมนี้ยังไม่น่าจะจบเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมแล้ว กลางเทอมก็แล้ว ยังไม่จบน่าจะจบเทอมหน้าคาดการณ์ว่าน่าจะจบเทอมหน้าแล้วก็ใส่ have been เข้าไปแสดงความต่อเนื่องของเวลาว่าเราจะต้องเรียนอีวิชานี้ไปตั้งแต่เทอมนี้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเทอมหน้า เรียนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเรียนต่อเนื่องไปจนถึงเทอมหน้า เห็นไหมก็เป็นการแสดงความต่อเนื่องของเวลาแถมเข้าไปหน่อยโอเคเนาะ shall have been finishing เรียนตั้งแต่ตอนนี้จบเทอมหน้าเน้นความต่อเนื่องของเวลา โอเคนะครับ tense นี้ใช้เวลา10นาทีนิดๆติดๆเนาะเกินมาหน่อยนะฮะพี่คาดว่าไม่น่าจะเกิน10ปรากฏเกิน10มันนิดๆนะฮะก็จบลงโดยบริบูรณ์โอเคนะตอนนี้จบลงโดยบริบูรณ์แล้วนะครับก็ ถอนหายใจเลยยินดีด้วยนะครับนี่คือ tense ที่ 12 จบลงไปแล้วโดยสมบูรณ์แบบบริบูรณ์ทั้งหมด 12 tense เนอะทั้งหมดทั้งสิ้น 12 tense นะครับก็ tense ทั้งที่2 tense ทั้ง 12เนี่ยจะมีเนื้อหาค่อนข้างในแต่ละ tense เนี่ยฮะก็จะมีเนื้อหา จริงๆนะคล้ายๆกัน จริงไหม นะจะต่อยอดกันในเซตเดียวกันในเซตเดียวกันนะ present con จะต่อยอดจาก present sim present perfect ต่อยอดจาก present sim present perfect con ต่อยอดจาก present con แล้วก็ present perfect เห็นไหม คือในเซตเดียวกันเนี่ยมี4 tense tense ที่2 3 4จะต่อยอดจาก tense ที่1อย่างเงี้ย แล้วในทุกๆเซต present set past set future set จะคล้ายๆกันหมดในชื่อเดียวกันของมันจริงปะ จริงไหม present con กับ past con จะเหมือนกัน คล้ายๆกันpresent con past con future con คล้ายๆกัน โอเคไหม present perfect past perfect future perfect คล้ายๆกัน ต่อยอดกันมีส่วนเหมือนส่วนต่างกันเล็กๆน้อยๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรียน12 tense ถ้าเข้าใจกันหมดเอามาจับเทียบเคียงกันมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยฮะ12 tense จริงไหมบาง tense พี่ใช้เวลา10กว่านาทีบาง tense พี่ใช้เวลา50นาทีเพราะว่าบาง tense ละเอียดบาง tense ไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใน12 tense ยากๆอยู่ประมาณ 2-3 tense เนอะ2-3 tense เนอะบางคนโอเคบางคนอาจจะบอก4 tense อ่ะแล้วแต่ แต่จริงๆจาก10 tense นี้มียากไม่กี่ tense เองจริงปะเพราะนั้นผ่านไปได้เนอะนะครับเพราะฉะนั้น12 tense ที่เราเรียนมาเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ยากอะไรเราฝ่าฟันจนเรียนจบก็น่าจะเข้าใจในรายละเอียดทั้งหมดของมันพอสมควรนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเหมือนเดิมฮะให้ย้อนกลับไปดู นะ12 tense ไม่เข้าใจ tense ไหนตอนนี้พี่แนะนำให้น้องลองกลับไปฟัง tense นั้นใหม่สักรอบหนึ่ง นะให้ฟังลองหาจุดที่เราเข้าใจและไม่เข้าใจแล้วจับผิดตัวเองดูนะครับถ้าสมมติเข้าใจทั้งหมด12 tense แล้ว เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดนะฮะเป็นแบบทดสอบสั้นๆในการทำ tense เนี่ยมาให้ลองกัน โอเคนะใน lesson ถัดไป โอเคนะครับถ้าสมมุติว่าตอนนี้น้องไม่มีอะไรไขข้อข้องใจไม่มีอะไร ไม่สับสนแล้วก็เข้าใจหมดเคลียร์หมด12 tense ที่ผ่านมาพี่ยินดีด้วยแล้วก็พี่ตบมือให้อย่างนี้เลยฮะเสียงดังๆถือว่าน้องเก่งมากโอเคนะเพราะนั้นถ้าสมมติน้องทำได้แล้วก็ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ lesson ถัดไป เนาะพี่มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆเรื่อง tense มาให้น้องทำนะครับน้องก็ทำแบบฝึกหัดตรงนั้นนิดหนึ่งถ้าผ่านแล้วผ่านเลยจบเรื่อง tense อย่างบริบูรณ์โอเคนะ นาทีนี้จบเนื้อหาเรื่อง tense นะแต่ยังไม่จบบทเรียน tense จะจบก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดเสร็จเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดอีกนิดเดียวเองอีกไม่กี่ข้อถ้าน้องเข้าใจตรงนี้ทำแบบฝึกหัดพร้อมแล้วพร้อมเลย เนาะก็ทำแล้วก็เสร็จแล้วเสร็จเลยแล้วก็ จบบทเรียนนี้โดยถาวรแล้วก็ข้ามไปบทเรียนถัดไปเลยแต่ถ้าสมมติน้องยังไม่พร้อมน้องกลับไปทบทวน12 tense ใหม่สักรอบก็ยังดีเนาะไม่ได้หมายความว่าให้ทบทวนหมดทุก tense ให้ทบทวนเฉพาะ tense ที่เราอยากรู้อยากแม่นเนาะอยากแม่นจริงๆอีกสักหนึ่งรอบเนาะโดยเฉพาะ tense ที่เป็น tense พื้นฐานเช่น present simple past simple future simple นี่อย่าลืม อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรากลับไปทบทวนมันอีกรอบถ้าสมมติเรามั่นใจแม่นเป๊ะๆ เจอกันที่บทเรียน ถัดไปจากนี้ก็คือ แบบฝึกหัดเรื่อง tense ผ่านตรงนั้นแล้วจะได้จบนะครับโอเคเนาะ มีอยู่แค่นี้เองนะครับที่น้องจะต้องเรียน แล้ว tense ทั้ง12ในส่วนของเนื้อหาเราก็ผ่านไปอย่าง น่าโล่งใจโอเคนะครับถ้ายังไงเจอกันในแบบฝึกหัดนะครับว่าถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดจบแบบฝึกหัดจะได้จบบทเรียนนี้นะครับแล้วเราจะได้โล่งอกนะครับเรื่อง tense ผ่านพ้นไปจากเราสักทีนะครับยินดีด้วยกับน้องๆทุกคนยังไงเจอกันในแบบฝึกหัดนะครับมีตรงไหนไม่เข้าใจทบทวนใหม่เนอะใน12 tense ที่ผ่านมาฟังอีกทีเผื่อพี่พูดเร็วไปนะครับยังไงก็เจอกันในแบบฝึกหัดครับสวัสดีครับ